สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆ จัดหนักจัดเต็มที่สนับสนุนโดย สามแปดแปดโก ดอท คอม โปรดระวังนะครับผมเว็บปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้ต้อง แอท สามแปดแปดโก วี สอง เท่านั้นนะครับผมเฮียได้ปักหมุดลิงก์แท้ๆเลยนะครับผมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับผมจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเฮียซ้งรับทีเด็ดกันไปยาวๆกันเลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป เนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์เวย์ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ เนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ เรียกได้ว่าโอกาสจะเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียว ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยเก้านัด ชนะหกเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนัด ยิงได้สามสิบเอ็ดเสียไปแปดประตูมียี่สิบคะแนน ส่วนนอร์เวย์ตอนนี้อยู่อันดับสามลงเล่นทั้งหมดเก้านัด ชนะห้าเสมอสามแพ้ไปหนึ่งยิงได้สิบห้าเสียไปหกประตูมีสิบแปดคะแนน ผลงานล่าสุดของทางเนเธอร์แลนด์นะครับคือการบุกไปพลาดท่าเสมอกับมอนเตเนโกรมาสองประตูต่อสองส่วนนอร์เวย์เปิดบ้านพลาดท่าเสมอกับลัตเวียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าฟอร์มย่ำแย่ทั้งคู่ในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับคู่นี้เจอกันเกมแรกในบ้านนอร์เวย์แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สองกันยาที่ผ่านมาเกมนี้นะครับสถานการณ์ของทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสเข้ารอบแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันดับสองและอันดับสามอย่างตุรกีและนอร์เวย์ตามหลังอยู่สองคะแนนถ้าคืนนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์พลาดท่าแพ้ขึ้นมาเก็บแต้มไม่ได้เกิดปัญหาแน่ๆสำหรับเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์ดังนั้นนะครับสถานการณ์เนี่ยบังคับให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องชนะไว้ก่อนเพื่อการันตีการเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติด้วยอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนนอร์เวย์แรงจูงใจของนอร์เวย์นั่นคือถ้าคืนนี้นอร์เวย์ชนะ มันจะพลิกทันทีนะครับนอร์เวย์เนี่ยก็จะกลายเป็นทีมที่มีลุ้นเข้ารอบทันทีไม่ว่าจะด้วยการเข้าเป็นอันดับหนึ่งด้วยการลุ้นผลตุรกีให้สะดุดเสมอหรือแพ้แล้วนอร์เวย์บังเอิญชนะขึ้นมาดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับตาลปัตรได้หมดนะครับทุกๆอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยนอร์เวย์ก็ต้องเปิดหน้าแรกเหมือนกันสำหรับเกมนี้ทีนี้มาดูในส่วนของ line up นะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยของหลุยส์ฟันเกาเนี่ยมีกองหลังที่ดีมากๆนะครับอย่างเฟอร์จิลฟันไดแล้วก็สตีเฟนเดอร์ฟราย แล้วก็แบ็กซ้ายขวาเนี่ยอย่างดาเล่บลินแล้วก็แดนเซลดุมฟรีนะครับ ทางแดนกลางเนี่ยแฟรงกี้เดยองไวนาดุมดาวิคลาเซนแนวรุกเนี่ยน่าจะต้องลุ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยแนวรุกก็ทำประตูได้นะแต่ปัญหามันดันไปเกิดที่แนวรับมากกว่านะครับแนวรุกอย่างดานชูมาเมมฟิสเดอปายแล้วก็ สตีเฟนเบิร์กไวนะครับส่วนทางนอร์เวย์ปัญหาใหญ่ของเขาคือการไม่มีเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นะครับพอขาดฮาแลนด์ไปเนี่ยนอร์เวย์นี่เหมือนขาดใจเลยนะครับเหมือนคลำเป้าหาประตูไม่ได้ คืนนี้เนี่ยจะใช้อเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับกองหน้า เป้าคนนี้ถามว่าฟอร์มดีไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าให้เทียบฮาแลนด์แน่นอนนะครับมือไม่ถึงอยู่แล้วโซลอสเนี่ย ถูกยืมตัวไปเรอัลโซเซดัดนะครับยืมมาจาก ทางอาเบไลซิกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยการยิงประตูของโซลอสเนี่ยถือว่าฝืดเคืองมากๆบางทีเนี่ยเหมือนว่าโดนโยกไปเล่นตำแหน่งปีกซะด้วยซ้ำนะครับด้วยการลงเล่นให้กับทาง ต้นสังกัดอย่างเรอัลโซเซดัดเก้านัดยิงได้แค่หนึ่งประตูโอ้โหการันตีได้เลยว่าคืนนี้ฝืดแน่ๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวป้อนดีๆอย่างมาตินโอเดนการ์ดแต่ตอนนี้โอเดนการ์ดไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนฤดูกาลที่แล้วกับอาร์เซนอลตอนนี้โอเดนการ์ดก็ถือว่าเป็นตัวสำรองมากกว่าซะด้วยซ้ำ ดังนั้นนะครับคืนนี้เนี่ยหลุยส์ฟันเกาหน้าบ้านเนี่ยผมว่าเชื่อใจได้มากกว่านะการที่จะให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยชนะนอร์เวย์สองลูกผมว่าโอกาสเกิดได้ค่อนข้างสูงมากกว่า หน้าบ้านของทางฮอลแลนด์นะครับสถิติสามเกมหลังสุดเนี่ยในการเล่นในบ้านถล่มยิบรอตา หกศูนย์ ถล่มตุรกี หกหนึ่ง แล้วก็ถล่มมอนเตเนโกร สี่ศูนย์ ถือว่าดุมากๆในบ้านตัวเองดังนั้นนะครับผมเชื่อใจ ฝีมือของหลุยส์ฟานกาลในการเล่นหน้าบ้านมองว่าสองเม็ดน่าจะทำได้นะครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์นะครับ คู่ต่อมานะครับเวลส์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียมคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับเวลส์เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสองเป็นรองจ่าฝูงอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สิบสามเสียไปแปดประตูมีสิบสี่คะแนน ส่วนทางทีมเยือนนะครับอย่างเบลเยียม ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับเป็นจ่าฝูงเลยผลงานก็ถือว่าดีมากนะครับลงเล่นเจ็ดนัดชนะหกเสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปห้าประตูมีสิบเก้าคะแนนเรียกได้ว่าค่อนข้างจะลอยลำสำหรับเบลเยียมนะครับ ผลงานล่าสุดของเวลส์คือการเปิดบ้านถล่มเบลารุสไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเบลเยียมเนี่ยเปิดบ้านอัดเอสโตเนียไป สามหนึ่ง คู่นี้เจอกันเกมแรกในบ้านของเบลเยียม แล้วก็เป็นเบลเยียมนะครับที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาที่ผ่านมา เกมนี้นะครับ เวลส์เนี่ยมีปัญหาในส่วนของแดนกลางนะครับ อีธานอัมปาดู กองกลางที่เล่นได้โดดเด่นมากๆนะครับ เป็น ตอนนี้เนี่ยเป็นดาวรุ่งของเชลซี แล้วก็ถูกยืมไปเวเนเซียนะครับ ถือว่าเป็นเดอะแบกของเวเนเซียก็ว่าได้ในแดนกลางนะ ทำให้เวเนเซียเนี่ยมีผลงานที่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ในกัลโช่เซเรียอาหลังจากที่เลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างอัมปาดูเนี่ย ทำได้ดีนะครับ แต่ติดโทษแบนในเกมนี้นะครับ ทำให้คืนนี้นะครับ เวลส์จะใช้โจอาเลนยืนคู่กับอารอนแรมซี่ในแดนกลาง แรมซี่เนี่ยเป็นคนที่เล่นในสโมสรได้ไม่ค่อยเด่นเทียบเท่ากับทีมชาตินะ พอเล่นทีมชาติเนี่ยแรมซี่เนี่ยเก่งมากนะครับ แบกแดนกลางของทางเวลส์ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ แนวรุกอย่างแกเรตเบลนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ย่ำแย่เลยทีเดียว ทางฝั่งของเบลเยียมนะครับ ไม่มีลูกากู แต่ก็ยังมีคริสเตียนเบนเทเก้ เบนเทเก้ในยุคแพทริกเวร่านะครับ ถือว่าทำได้ดีนะ โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ค่อนข้างจะผิดหูผิดตาเลยทีเดียว ถือว่าวิเอร่าเนี่ยเข้าใจ เกมรุกของคริสเตียนเบนเทเก้ แล้วปลุกชีพเบนเทเก้ให้เป็นกองหน้าที่อันตรายในกรอบเขตโทษมากๆคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เกมนี้เนี่ยสถานการณ์ของเวลส์เนี่ยก็อย่างน้อยต้องมีแต้มนะครับ ถ้าแพ้ต้องลุ้นว่าเช็คเนี่ย ต้องชนะแค่หนึ่งลูก ถ้าเช็คชนะหนึ่งลูกนะครับ เช็คก็จะประตูได้เสียเนี่ยไล่บี้เวลส์ขึ้นมานะครับ ต้องคือคู่นี้อะไปดูสถานการณ์นะครับ เวลส์เนี่ยยิง สิบสาม เสีย แปด ส่วนเช็คเนี่ยยิง สิบสอง เสีย เก้า นะครับ ต่างกันอยู่ที่ สอง ลูกนะครับ สอง ลูกเนี่ยถ้าคืนนี้เวลส์ ตามที่ผมคาดนะ ผมคาดว่าเวลส์เนี่ยจะแพ้เบลเยียม สอง ลูก ดังนั้นระยะห่างตรงนี้มันจะหายไป แล้วถ้าคืนนี้เช็ค ชนะ หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่าเช็คเนี่ยจะพลิกแซงเวลส์แล้วก็เข้าไปสู่ รอบเพลย์ออฟ ดังนั้นนะครับมองว่าเวลส์เนี่ยเปิดหน้าแรกแน่ๆ แต่พอมาดูกองหลังเนี่ยเซนเตอร์ของเวลส์เนี่ยโจโรดอนกับเบนเดวิส ผมว่าเอาคริสเตียนเบนเทเก้ไม่ลงนะครับเบนเทเก้แข็งแกร่งมากในกรอบเขตโทษ แล้วก็ แถวสองเนี่ยอย่างดริสเมอร์เทนหรือว่าเอเดนอาซาแม้กระทั่งเควินเดอร์บรอย ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับถือว่าส่งท้ายแล้วกัน มองว่าเบลเยียมคืนนี้นะครับชนะได้สองเม็ดนะครับเวลต้านไม่อยู่ มองว่าคืนนี้เบลเยียมมาวินนะครับ คู่ต่อมานะครับมอนเตเนโกรจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตุรกี คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับมอนเตเนโกรเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสี่นะครับตกรอบเป็นที่เรียบร้อยด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด เก้า นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ สิบสาม เสียไป สิบสาม ประตูมี สิบสอง คะแนน ส่วนตุรกีนะครับอยู่อันดับสองเป็นรองจ่าฝูงแบบไม่ลอยลำ เพราะว่ามีคะแนนเท่ากันกับนอร์เวย์อันดับสามที่ สิบแปด คะแนนด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป สิบห้า ประตูประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านอร์เวย์พอสมควรนะครับ ผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับมอนเตเนโกรทำได้ยอดเยี่ยมเลยด้วยการเปิดบ้านยันเสมอกับเนเธอร์แลนด์มา สองสอง ส่วนตุรกีเนี่ย โชว์โหดนะครับเปิดบ้านถล่มยิบรอตาไปถึง หก ประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันเกมแรกในบ้านตุรกีเสมอ สองสอง นะครับเมื่อวันที่ สอง กันยาที่ผ่านมา เกมนี้นะครับ มอนเตเนโกรเนี่ยเรียกได้ว่าหมดลุ้นแล้วนะครับแต่ก็ถือว่ายังโชว์ความเหนียวแน่นในเกมล่าสุดอยู่ หัวใจหลักสำคัญในเกมรับก็น่าจะเป็นสเตฟานซาวิชนะครับเซนเตอร์จากแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนทางทีมเยือนเนี่ย ตุรกีปีนี้ก็ยังถือว่าดูน่ากลัวอยู่นะครับถึงแม้ว่าบูรักยูมัตเนี่ยจะเข้าใกล้เลขสี่ไปทุกทีแล้วนะสำหรับอายุของบูรักยูมัตนะครับสามสิบหกแล้วแต่ก็ยังมีความน่ากลัวเหมือนเดิม ในรอบคัดเลือกรอบนี้นะครับลงเล่นไป แปด นัดยิงได้ ห้า ประตูถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับยูมัสยังอันตรายเหมือนเดิมแล้วก็แดนกลางอย่างคอกคูหรือแม้แต่ซอนฮาโนกลูก็พร้อมที่จะ ทำเกมในแดนกลางเพื่อสนับสนุนเกมรุกของทางตุรกีได้เป็นอย่างดีเกมรับของตุรกีมีโซยุนคูมีเดมิรัลก็ถือว่าไม่น่าเกลียด เกมนี้นะครับสถานการณ์ของตุรกีเนี่ยต้องสามแต้มเท่านั้น หนึ่งเลยนะครับคือการกดดันเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยห่างกับตุรกีสองคะแนนแล้วคืนนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์เจอนอร์เวย์คืออันดับหนึ่งเจอกับอันดับสามที่ระยะห่างแค่สองคะแนนมันทำให้ความกดดันทั้งหมดตอนนี้ถ้าผม ดูไม่ผิดนะผมมองว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยกดดันหนักสุดละ แต่ยังไงก็ตามนะครับตุรกีเนี่ยต้องสามแต้มก่อนเพื่อที่จะลอยลำมากกว่านะครับคืนนี้มองว่าตุรกีหนึ่งเม็ดไม่น่ายากนะครับลุ้นได้ถึงเม็ดสองมองว่าอาจจะจบ สองศูนย์ ที่ตุรกีด้วยซ้ำดังนั้นคืนนี้มองว่าตุรกีน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนนะครับ คู่ต่อมานะครับฟินแลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศส คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ ฟินแลนด์เจ้าบ้านทำไปทำมาเนี่ยตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับลงเล่นทั้งหมดเนี่ย เจ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้สองยิงได้สิบเสียไปแปดประตูมีสิบเอ็ดคะแนนส่วนฝรั่งเศสเป็นจ่าฝูงที่ลอยลำนะครับเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยลงเล่นไปทั้งหมดเจ็ดนัด ชนะ สี่ เสมอ สาม ยังไม่เคยแพ้ใคร ยิงได้ สิบหก เสียไป สาม ประตู มี สิบห้า คะแนน ผลงานล่าสุดของทางฟินแลนด์นะครับ คือการบุกไปเอาชนะบอสเนีย สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนฝรั่งเศสเปิดบ้านถล่มคาซัคสถานถึง แปด ประตูต่อศูนย์ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยผิดฟอร์มมากๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝรั่งเศสไม่เคยชนะคู่แข่งได้เกิน สอง ลูกเลยนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับฟอร์มของฝรั่งเศสในเกมล่าสุด คู่นี้เจอกันเกมแรกในบ้านฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เป็นฝรั่งเศสที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา เกมนี้นะครับ ทางฟินแลนด์เนี่ย ชูก้าไรทาร่านะครับ ติดโทษแบนจากใบแดงในเกมที่เจอกับบอสเนีย แล้วก็โรเบิร์ตอีวานอฟได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนฝรั่งเศส เอ็นโกโลกองเต้ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้คืนนี้น่าจะเป็นโอกาสของอาเดรียน ราบิโอนะครับ ได้ยืนเป็นแดนกลางคู่กันกับชูอาเมนี ทางฝั่งฟินแลนด์นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงเนี่ยยูเครนอันดับสาม ตามหลังอยู่ สอง คะแนนนะครับ แล้ว ยูเครนเนี่ยจะเจอกับบอสเนีย ถือว่าบอลค่อนข้างสูสีนะสำหรับคู่นั้นนะครับ ถ้า มองแบบ ผ่านๆเนี่ยมองว่า ยูเครน น่าจะเสมอนะ นะครับ น่าจะเสมอกับบอสเนีย เท่ากับว่าฟินแลนด์คืนนี้เนี่ยแพ้ได้นะครับ อันนี้คือคิดเองเลยนะครับ ดูในส่วนของ line up นะครับ ฟินแลนด์แน่นอนนะครับ ติโมปุกกี้เป็นกองหน้า ยืนคู่กับมาคัสฟอร์ดนะครับ มาคัสฟอร์ดเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ มาคัสฟอร์ดเป็น กองหน้าตัวสำรองของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ มาคัสฟอร์ดจะได้รับโอกาสลงเล่นให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นบอลถ้วยนะ อย่างบอลคาราบาวคัพหรือว่า เอฟ เอ คัพเนี่ย มาคัสฟอร์ดจะได้ลงนะครับ ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี มาคัสฟอร์ดก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ในนามทีมชาติ ลงเล่นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ่า สองนัดนะครับ ยิงหนึ่ง ก็ถือว่าสถิติดีนะสำหรับมาคัสฟอร์ดกับฟินแลนด์ ส่วนผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างฮาร์เดคีพร้อมลงสนามนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ย เกลนกามาร่า จาก กลาสโกว์เรนเจอร์ก็พร้อมลงสนามนะครับ ดูแล้ว โอเคอยู่นะครับสำหรับ line up ของฟินแลนด์เนี่ย คืนนี้มองว่าฟินแลนด์เนี่ยน่าจะ เน้นรับแล้วก็โต้กลับเอาตามสไตล์นะครับ แต่ พอไปดูทางฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชอง โอ้โห อาวุธหนักทั้งนั้นนะครับ ทั้งอองตวนกริสมัน คิเลียนเอ็มบัปเป้ เบนเยดแดนะครับ อื้อหือ มันดูดีกว่าเยอะนะครับ แล้วถ้าไปเทียบกับ กองหลังของทางฟินแลนด์เนี่ยที่ไม่คุ้นชื่อคุ้นหูเลยเนี่ยมองว่ายังไงฝรั่งเศสคืนนี้น่าจะเจาะได้นะครับ คืนนี้มองว่าฝรั่งเศสน่าจะมาวินนะครับ สองเม็ดทำได้กำลังใจจากเกม แปดศูนย์ เนี่ยมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็เหมือนว่าดีดีเดชองจะเจอแผนที่ลงตัวกับฝรั่งเศสแล้วด้วยแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง เนี่ยแหละครับ มองว่าคืนนี้ฝรั่งเศสมาเต็มนะครับ สอง เม็ดได้อาจจะไหลถึง สาม เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ เช็กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตเนีย คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ เช็กเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับ เอ่อ โอกาสที่ จะเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ย ก็ยังไม่ปิดตายนะครับ เพราะว่าตามหลังอันดับสองอย่างเวลส์อยู่ สาม คะแนนแล้วคืนนี้เนี่ยเวลส์จะเจอกับอันดับหนึ่งอย่างเบลเยียม ต้องลุ้นให้เบลเยียมเนี่ยตบเวลส์ให้ได้ แล้วก็ส่วนเช็คเนี่ยต้องชนะให้ได้นะครับ ประตูได้เสียถือว่าห่างกัน สอง ลูก ลุ้นแค่ระยะห่างของทางเบลเยียมกับเวลส์เท่านั้นเองนะครับ ว่าเบลเยียมจะยิงเวลส์ได้เยอะแค่ไหน ส่วนทางเช็คนะครับ เจอกับเอสโตเนีย เช็คเนี่ยอยู่อันดับสามอย่างที่บอกไว้นะครับ มี สิบเอ็ด คะแนนจาก เจ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สิบสอง เสียไป เก้า ส่วนเอสโตเนียอยู่อันดับสี่ มี สี่ คะแนนนะครับ ลงเล่น เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง ห้า ยิงได้ เก้า เสียไป สิบเก้า ประตู ผลงานล่าสุดของทางเช็คนะครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องกับคูเวต แล้วก็ถล่มคูเวตไป เจ็ดศูนย์ ส่วนทางเอสโตเนียนะครับ บุกไปแพ้ให้กับเบลเยียม สามหนึ่ง คู่นี้เจอกันเกมแรกนะครับ ในบ้านเอสโตเนีย แล้วก็เป็นเช็คที่บุกมาถล่มไปได้ถึง หก ประตูต่อ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาที่ผ่านมา เกมนี้นะครับ สถานการณ์อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ว่าเช็คเนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากเลย แต่ทว่าแพทริกชิกนะครับ ไม่พร้อมลงสนามทำให้คืนนี้เนี่ยเป็นโอกาสของมิเชล คาเมซิกนะครับ ดูแล้วเนี่ยมันเทียบเท่ากับชิกไม่ได้ แต่ก็ยังโชคดีหน่อยนะครับ มี playmaker อย่างอองโทนินบารัก แล้วก็ปีกอย่างมัตไชวิดด้านะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า น่ากลัวนะครับ คือเช็คเนี่ยดูดีเมื่อมีแพทริกชิกนะครับ แต่ถ้าไม่มีชิกเนี่ยมองว่าคืนนี้เนี่ยทางเช็คไม่ขาด คือชนะได้นะครับ มองว่าชนะได้แหละสำหรับเช็ค หนึ่งศูนย์ น่าจะทำได้หรือ สองหนึ่ง น่าจะมีโอกาส เพราะว่าเอสโตเนียเนี่ย เป็นทีมที่แพ้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าการแพ้ระดับสองลูกเนี่ยต้อง เบลเยียมนะครับถึงจะทำได้นะครับอย่างขนาดเวลส์เนี่ยยังเฉือนเอาชนะเอสโตเนียได้แค่ หนึ่งศูนย์ เลยมองว่าเกมนี้เอสโตเนียตั้งรับแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเต็มที่ก็ให้สองนะครับเพราะว่าราคาเปิดมาเนี่ยให้เช็คต้องยิงถึงสามลูกนะมองว่าชนะได้แต่ไม่น่าถึงแค่นั้นเองนะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกเชียร์ไปที่เอสโตเนียนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ดห้าทีมสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือเนเธอร์แลนด์เบลเยียมตุรกีฝรั่งเศสและสุดท้ายเอสโตเนียนะครับ อย่าลืมนะครับผม หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วล่ะก็เฮียขอฝากสปอนเซอร์ของเฮียไว้ด้วยนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ